จากที่มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการกำหนดให้คณะกรรมการข้าราชการตำรวจเนี่ยมีองค์ประกอบประกอบด้วย คณะกรรมการข้าราชการตำรวจโดยตำแหน่ง ซึ่งมีนายกรัฐมนตรี ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เลขาธิการกพเลขาธิการกพรเป็นกรรมการกตรโดยตำแหน่ง ในขณะเดียวกันก็กำหนดองค์ประกอบอีกส่วนหนึ่งของกตรคือเป็นกตรผู้ทรงคุณวุฒิอีกจำนวนหกท่าน เป็นกตรที่จะมาจากการเลือกตั้งของข้าราชการตำรวจระดับรองผู้กำกับการหรือเทียบเท่าขึ้นไป มีจำนวนทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน คน ซึ่งในส่วนนี้เป็นองค์ประกอบที่กำหนดเพิ่มเติมทั้งในส่วนของตัวองค์ประกอบของผู้ที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งเองและผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง โดยปรับจาก ผู้มีสิทธิ์ที่เดิมทีเป็นข้าราชการตำรวจระดับผู้กำกับการเป็นจำนวน ประมาณ ห้าพัน กว่าราย เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าราย โดยกำหนดให้ข้าราชการตำรวจระดับรองผู้กำกับการขึ้นไป หรือเทียบเท่าขึ้นไปเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งครับ องค์องค์ประกอบแรกข้าราชการตำรวจโทษครับคณะกรรมการข้าราชการตำรวจที่เราเรียกกันสั้นๆว่าประเภทกคือเป็นอดีตผู้บังคับบัญชาที่ดำรงตำแหน่งระดับผู้บัญชาการขึ้นไป และพ้นจากความเป็นข้าราชการตำรวจมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งปี องค์ประกอบส่วนนี้มีผู้ รับสมัครเข้าทำการเลือกตั้ง จำนวนทั้งสิ้นถึงปัจจุบันใน ยี่สิบสาม ราย เราเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาครับ ส่วนนี้ ยี่สิบสาม รายนะครับ จะทำการส่งไปให้ข้าราชการตำรวจเลือกให้เหลือ สาม รายครับ เพื่อจะทำหน้าที่เป็นกตรผู้ทรงคุณวุฒิประเภทก ในขณะเดียวกันเนี่ยในส่วนของ คณะกรรมการกตรผู้ทรงคุณวุฒิประเภทข ถูกได้รับการสรรหาจากคณะกรรมการกตรโดยตำแหน่งที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับ ให้ได้หกรายครับ หารือร่วมกัน หกรายนี้ก็จะส่งไป พร้อมกับ คณะกรรมการประเภทกเช่นกันครับ ให้ข้าราชการตำรวจรองผู้กำกับการขึ้นไปเนี่ยทำการใช้สิทธิ์เลือกตั้งจากหกรายให้เหลือสามราย สุดท้ายแล้วครับเราจะได้กตรผู้ทรงคุณวุฒิที่มาจากการเลือกตั้งของข้าราชการตำรวจเนี่ยจำนวนทั้งสิ้นหกราย โดยในส่วนของการเลือกตั้งเนี่ย ผู้ที่ดำเนินการในฐานะผู้รับผิดชอบเนี่ยคือคณะกรรมการการเลือกตั้ง จะทำหน้าที่เป็น เหมือนกรรมการกลางนะครับในการเลือกตั้งโดย ในส่วนนี้กกต.ได้มีระเบียบหลักเกณฑ์และวิธีการในการเลือกตั้งกำหนดให้มีการเลือกตั้งในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ท่านสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่เวลา ศูนย์แปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยข้าราชการตำรวจระดับรองผู้กำกับการหรือเทียบเท่า ซึ่งดำรงตำแหน่งนะครับ มีพื้นที่อยู่ในเขตจังหวัดใด จะใช้สิทธิ์ในเขตจังหวัดนั้นเป็นเขตเลือกตั้ง ซึ่งในส่วนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการส่งรายชื่อข้าราชการตำรวจ พร้อมผู้มีสิทธิ์นะครับ พร้อมทั้งเขตการเลือกตั้งสถานที่ที่ใช้สิทธิ์ไปให้ข้าราชการตำรวจระดับรองผู้กำกับการขึ้นไปเนี่ยทราบเรียบร้อยแล้ว ก็ขอเชิญชวนนะครับ ให้ข้าราชการตำรวจทุกท่านที่มีสิทธิ์ทุกท่านนะครับ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกรรมการข้าราชการตำรวจผู้ทรงคุณวุฒิทั้งประเภทกจำนวนไม่เกินสามราย และประเภทขจำนวนไม่เกินสามรายเช่นกันนะครับ เพื่อเข้ามาทำหน้าที่ช่วยเหลือนะครับ กตร.โดยตำแหน่ง ทำหน้าที่ในการ เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคล ให้องค์กร กลางของข้าราชการตำรวจเนี่ยมีความเข้มแข็งมีประสิทธิภาพและเป็นตัวแทนของข้าราชการตำรวจในการที่จะช่วยกำหนดกฎเกณฑ์ดูแลอำนวยความยุติธรรมให้ความคุ้มครองนะครับ เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลต่างๆกับข้าราชการตำรวจทุกราย ก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านไปใช้สิทธิ์นะครับ ในส่วนของ กรรมการกตร.ผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ทั้งสองประเภทนะครับ ก็มีสัดส่วน ของความเป็นผู้อดีตผู้บังคับบัญชา ซึ่งรับรู้ งานของข้าราชการตำรวจเป็นอย่างดี กับอีกส่วนหนึ่งคือผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ที่เราเรียกว่าประเภทขอ ในส่วนนี้ท่านจะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิสาขาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอดีตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ อาจารย์ในสถาบันอุดมศึกษาของรัฐนะครับ หรือผู้เชี่ยวชาญที่เคยทำงานเกี่ยวกับด้านประชาสังคม หรือว่าสื่อสารมวลชนเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมาช่วยกันในการพัฒนาองค์กรกลางของราชการตำรวจให้ สามารถอำนวยความยุติธรรมให้กับข้าราชการตำรวจได้อย่างแท้จริงครับขอบคุณครับ